ไปมาแล้วแป้งทุบแล้ว
ไม่อย่าเอาหน้าไปใกล้ดิลูก อืม
ใช้ไม้กดนะ
ได้แล้วของป้าเสร็จแล้ว
ไม่เป็นไรเรามี
โอ้โหอ้วนเก่งจังเลยลูก
ไม่เป็นไรถ้าไม่กลมเรามีตัวต่อไก่
อืม
อ่า มามาสบม
อ่ะของอ้วนไม่กลมแล้วเนี่ย อืมไม่ได้
เด็กๆสนุกกันใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้ทำพิซซ่าอยู่
ลงไม้ลงตรงกลางนะครับขึ้นลง ให้เท่า
หนูทำเป็นครับเมื่อ
อ้าว
กี้หนูเมื่อกี้หนูเพิ่งลอง
สุดยอดเลยครับกดตรงกลางก่อนนะครับแล้วก็กดขึ้น ลงให้
อืม
นี่
อืม
รักนั่งเก้าอี้
ยอด
อ๋ออยากนั่งเก้าอี้เหรอไปเก้าอี้เอาเก้าอี้
ได้ไปเลย มันติด ไม้หรือติด พื้นผิวที่เรากดครับ
รัก
แป้งพิซซ่าเราแป้งของของเรา เก่งนะนะทำเก่งนะนะ
อืมเอาคนแรงๆหน่อย
พอได้วงดีอย่างนี้ผมก็จะเดี๋ยวกดตรงกลางขึ้นลงเหมือนเดิม
แรงๆอีก อันนี้ต้องกลับด้านอีกไหมคะไม่ต้อง
กดกดตรงกลาง
กดแรงๆอีกนิดนึง
กดตรงกลางลงขึ้นลง
กดแรงเออเออ
อ่า
ให้มันเป็นแบนบางๆหน่อย น้องป้าเล่นอยู่แล้วนะ
ไม่ต้องทำแล้วเราจะไปทำอะไรดีกว่า
ไม่ได้ กดแรงๆหน่อยมองเหียไม่ยาวเลยนี่ต้องลงแรงเยอะๆหน่อย
ลมแรงแล้วก็บรรยากาศดีนะคะ
ยาว
ลงไปลงมรสุม
เอาให้ขวาง กลับด้านอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะผมอีก
แล้วตรงกลาง
เดี๋ยวน้องเอามือออกก่อนน้องทีละคน
พยายาม พยายาม ไล่ตรงกลาง
ไล่ตรงกลางนี้
การขึ้นลง
กดแรงๆอ่า
นะครับ
อืม
ที่กลับด้านอีกด้านนึงครับว่าปิดแล้ว ไม่เป็นไรเรา เบอร์รี่ครับ
เออก็มีอะไร
มาเทียบเลยมาเทียบเลย
อ่ากลับด้าน
อ่า
โอ้ของ
อ่า
เห็นไหม
พี่เขาบางแล้วนะ
เอออันนี้เป็น เอ่อยานอวกาศ ยู เอฟ โอ ตัวนี้
อืมน้องหมูน้องหมู
อันนี้ก็เป็น ยู เอฟ โอ เหมือนกัน
ใช
น้องหมูอีก่
ดูคุณเข้าไปข้างล่าง
โอ้โหใหญ่กว่าของเฮียเลย ของใหญ่กว่าของเฮียนะ
ตรงนี้ใช้เมียนด้วยจะบอก
เนี่ย
นี่ก็จะประมาณนี้ มานี่มาทำให้ดู
อ่า
ทำให้ดู ทำให้ดู
อ่าของน้องได้ยัง
ใต้รังอย่างนี้ใช่ไหมเออ ใต้รังใต้รัง
ได้ดังแน่นอน อืม ยู เอฟ โอ ตรงกลางตรงนี้กดไล่ตรงนี้เป็นเอาเอาเฉพาะตรงปลายที่เราเน้นนะครับ
อืม มันก็จะมนใช่ไหมคะ
มันก็จะไล่ไล่ตรงที่มันให้เสมอเขาออกมา
อ่า
นะฮะ ใช้ปลายนี้
ไหนดูของอ้วนสิ
อ่ะมือออกแป๊บ
นี่
ทาแป้ง
นึงมือออก
ของอ้วน
ทาแป้งให้อ้วนกัน
แป๊บนึง
อืมทาแป้งนะ
นั้นนั้นนั้นเริ่มมีรูปร่างแล้วใช่ไหม
เริ่มยืดแล้วครับ
โอ้โห
เห็นด้วยนะมีไหม
อ้าว เอาเลย ขึ้นมาขึ้นมาให้สุดขึ้นมาให้สุดกูด ขึ้นมาอีก อื้ออื้อ พอแล้ว
พอแล้วลูกเดี๋ยวมันจะเลย
เนี่ย
ของเฮียของเฮียได้แล้ว
ได้แล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ
ไอ้ของ ทำหน้ากัน
โอเค เอ้าอันนั้นเป็น ยู เอฟ โอ เหมือนกัน
สวัสดีดูหนูยิ้มหนูแย้มไงสวัสดีเลยใช้เล็บจึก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 
เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดนะ พูดถึงว่าแป้งไม่มีสุญญากาศข้างในจะแข็ง
อ่ะ
อึ๊ดอึ๊ดอึ๊ดเออ
น้องเจาะให้ทั่วเลยเจาะให้ทั่วเลยตรงนี้ยังไม่มีตรงนี้
เรียบร้อย
เราจะเป็นไหม
ยังไม่มี
ไม่ต้องข้างหลังไม่ต้อง
โอ้ มีเปอร์เหมือนกัน
นี่ลงซอสมะเขือเทศอย่างนี้นะ
มาแล้วอ้วนอ้วนนะคะ
นี่นะคะ
ดูการ์ตูนเนาะ
ดูการ์ตูนเห็นเขาทำพิซซ่า
อืม แสดงว่าชอบ เคยเรียนมาจากไหน ดูการ์ตูนเนาะ
ดูการ์ตูนเห็นเขาทำพิซซ่า
อืม แสดงว่าชอบฝีมือใช่ไหม อืมอืม
อ้วนพอแล้วค่ะ
ประมาณนี้ครับลงซอส
อันนี้ของคุณ
อ่า
อ่ะ
พิซซ่าเฮียเทวาสนะคะ ก็จะไม่ไม่ค่อยกลมๆนะคะ ก็จะบิดๆนิดนึง
อ่ะหนูลงหนูลงแผ่นอื่นสิแผ่นนี้เสร็จแล้ว
เป็นศิลปะป่ะ
แผ่นของเฮียโซก็จะ
อ่า
กลมกลมหน่อยนะคะ
เอาเอาไว้นี่นะ เอาแบบนี้นะ
ตักอีกค่ะ
เกลี่ยแบบนี้ให้ทั่วนะให้เท่าเท่ากัน
ให้น้องอันหนึ่งขอช้อนอันหนึ่ง อ่าหนูโชว์โชว์ไปค่ะโชว์ไปทานนู้นไปให้น้องทานคนละแผ่นกันเออให้น้องทานนะ อ่าน้อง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 ทำเบาๆนะอย่างนี้นะ
นะ
อ่า อ่า ที่หมดไป
ที่พอดีแล้วของเราพอดีแล้วเนี่ย
อันนี้คืออะไรคะ
ลงเลยลงจากไหนเรา
อ่าอ้วนนะอ้วนใส่แผ่นอื่นนะอ้วนให้ให้ให้เฮียใส่แผ่นเฮียบ้าง
ให้เฮียใส่สับปะรดบ้างค่ะ
ยังไม่แต่งใครเลยนะ
อันนี้ได้ชีสน้อยไป
โอ้โห น่ากินมากๆเลยค่ะ
พอแล้วนะ
โอ้ย น่ากินมากๆเลย
อันนี้ไม่ได้สับปะรดเฮียพอแล้ว
โอ้ยดูเฮีย
ละลงไม่ลง
<laughs> ฟินแน่เลยชีสเยอะขนาดนี้
เอออ้วนตักใส่นี่หน่อยโอ้ยของเฮียเยอะไปไหมลูก
แต่ว่าเราจะกินเล่นหรอก
เดี๋ยวน้องพอ เฮียเฮียเฮีย
นี่นะคะ
no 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 เฮียอย่าเพิ่ง
ชีสสับปะรดแฮมนะคะ คือแบบชีสนี่มัน double cheese หรือ super cheese ดีคะเนี่ย
ซุปเปอร์เลยนะ
super cheese เลยนะคะ
ใส่ให้หมดเลย
โอเค เสร็จ ขั้นตอนเรือออก
เดี๋ยวเอาไปอบสิบนาทีนะคะ
อ่าหมด
ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ อันนี้ของเฮียสวัสดิ์
อันนี้ฝีมือของเฮียสวัสดิ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น่ากินไหม
น่ากินครับ
อ่า กินโชว์มามีเลย โอ้ยน่ากินมากๆ
นี่ตัก ต้องตักด้วยเหรอ มันกินเล็กแล้วนะ
หยิบกินได้เลยค่ะ
ดูซิว่าต้องเอาซอสไหม จะได้ขอซอสที่เขา
หยิบกินได้เลย อือหื
กินสิแล้วต้องใส่ซอสไหมลูก
อ
ต้อง
ฟินชีสไหมคะ นี่นะคะ ยั่วๆนะคะ พิซซ่าฝีมือเฮียสวัสดิ์เฮียเทวัตนะคะ เป็นฮาวายเอียนนะคะ
อื
นี่
มนี่ไงซอสมาแล้วลูก
นี่นะคะหม่ามีจะกินพิซซ่าฝีมือของเฮียสวัสดิ์นะคะ นี่ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวหม่ามีจะชิมว่าอร่อยไหม เป็นฮาวายเอียนค่ะ
อร่อยไหมเฮีย
อืม
น้องไม่ได้กินด้วยเลย
อันนี้ของชิ้นของหินูอันนี้ชิ้นของหนูเหมือนกัน
ชีสเย้มๆ
น้องหลับ
ชีสเยิ้มๆเลยนะคะนี่ ฝีมือนะคะ ของเฮียสวัสดิ์กับเฮียเทวัตนะคะ
แรกหมดแล้ว
วันนี้สนุกไหมคะโซ วันนี้เฮียสวัสดิ์เฮียเทวัตเรียนทำพิซซ่าที่ U Khao Yai นะคะ นี่สนุกมากเป็นกิจกรรมที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ดูลูกอ้วนนะคะ ลูกอ้วนหลับแล้วตอนนี้
Turned it out, turned it out, turned it out, and so the teacher turned it out, but still it lingered near and waited patiently about, patiently about, patiently about, and waited patiently about.